ครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่กับเต็นท์รถประพบยิ่งรวยเต็นท์รถมือสองขายรถด้วยความจริงใจวันนี้มาแนะนำรถกระบะราคาถูกๆเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนนิสสัน Navara คันนี้เป็นปี 2012 เครื่อง 2.5 นะครับดีเซลนะเป็นตัว LE นะตอนแรกผมบอกว่าเป็นตัว SE นะครับตอนนี้เป็นตัว LE นะเมื่อกี้ผมเห็นด้านหลังนะครับ คัสซุงคัสซีสวยครับพาเดินดูได้เลยนะครับเป็นตัว LE นะครับนี่ครับ เปิดเลยครับ เกียร์6 speed เทอร์โบเครื่อง common rail นะครับเปิด cab ได้ครับนะครับรถเพิ่งเข้ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับนี่ครับให้เห็นเลยนะมันทำความสะอาดไม่ทันครับรถจอดรอทำความสะอาดเป็น10คันเลยนะครับผมเลยวิดีโอก่อนนะคันไหนลูกค้าไปเก็บงานได้เลยได้เราก็ลดราคาให้ลูกค้าไปเลยง่ายๆนะครับแค่นั้นเองยังไม่ได้เช็ดเบาะเบอะเลยนะครับคันนี้นะครับแผงเผิงถือว่าโอเคจะมีอยู่รอยตรงนี้ด้านบนนี้นิดเดียวนะครับ เอาไปใช้งานไม่ต้องห่วงครับนะครับ Open Cab เปิด cab ได้นะครับมาดูตัวรถกันดีกว่าว่าสภาพตัวรถเป็นยังไงนะครับฝาก็ของเขานะครับก็จะเป็นฝากระโปรงก็จะเป็นติดสติกเกอร์คาดสีดำไปยันหลังคาเลยนะครับมากันชนหน้าโอเคครับมีไฟสปอตไลท์ไฟตัดหมอกให้นะครับนี่ครับแก้มสวยครับประตูสวยครับกัน cab สวยครับนะครับกระบะสวยครับริ้วรอยอาจจะมีบ้างเล็กน้อยๆนะครับผมรถใช้งานนะเรามาเน้นที่ยางดีกว่ายางสวยนะแล้วก็คัสซีดำไม่ผุนะครับอันนี้คือหัวใจนะครับแล้วก็มีแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีด้านหลังนะครับเป็น roll bar หลังนะครับนี่แล้ว roll bar ตรงบนกระบะก็มีครบหมดนี่ครับนะเห็นกันเลยนะครับ ฝาเฝอหลังใช้ได้ครับนะครับถือว่าโอเคครับนะครับแล้วก็กระบะหลังโอเคครับนะครับจะมีรอยหน่อยนึงบุบอยู่ด้านนี้ชิ้นหนึ่งนะครับที่เห็นเลยนะครับชิ้นเดียวนะครับนอกนั้นขนแมวเล็กๆน้อยๆผมถือว่าตรงเนี้ยนิดหน่อยเนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับแคปสวยครับประตูสวยครับแก้มสวยครับกับราคาเดี๋ยวจะเปิดให้นะครับแล้วลูกค้าอาจจะต้องไปเก็บงานเองนะเพราะตอนนี้ ผมโอ้โหมันเก็บงานไม่ไหวจริงๆเพราะรถมันซื้อมาเยอะนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าสภาพคันนี้นะเครื่องเกียร์ผ่านเลยนะครับแอร์เย็นใช้งานได้ครบหมดนะครับจะมีก็คือ ท่อน้ำด้านหน้าท่อน้ำมันรั่วแค่นั้นเองนะช่างยังไม่ได้เข้ามาเลยนะแต่ตัวผมเองก็ต้อง VO แล้วล่ะครับ นะครับโอเคนะก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับนิสสัน Navara นะใครสนใจก็เดี๋ยวติดต่อผ่านทางน้องเซลได้นะผมบอกคุ้มอยู่แล้วครับเก็บสีประมาณชิ้น2ชิ้นเองนะครับกับรถสีขาวสภาพสวยนะ ดึงดูดแน่นอนครับดึงดูดแน่นอนรถสวยครับไม่โทรมนะครับบอกได้เลยนะราคาสูงคัสซีสวยไม่ผุด้วยนะครับมีเก็บมุมนั้นมุมเดียวแค่นั้นเองนะโอเคนะครับฝากไว้หน่อยนะโอเคครับสวัสดีครับ